ไปดิซื้อค่ะอ้าวเป็นการตัวจริงเสียงจริงแล้วไม่ได้นั่ยินแต่เสียงเพลง <c oughs> เจ้าอายไผ่โบไผ่ในใมือเดียวแม่นแหละและ้วก็สร้างปีละครั้งแม่นแหละอาล้าวมาเลยบุนี่เอาแล้ว กลับทักทายสบายดีบรรยากาศยามแลงมืนอ้พบกับบัตุกอีกเซนเก่าเซนเคยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บาตุกได้มีโอกาสได้เดินทางพาทีมงานที่เพิ่นไอพีเพิ่นเดินทางมาจากประเทศไทยพี่นเนาะเป็นการเดินทางมาเจอกันในรอบนึงปีหรือว่ามีแค่มักเซินที่ว่าบรุได้เดินทางมาเลยมือนีนเพิ่นครั้งแรกของเพิ่นที่ได้เดินทางมาเที่ยวชมธรรมศาสติ์ขัวไม้ไผ่หรือวัาสะพานไม้ไผ่ขัวแก้งอลลองเนาะนี่นี่คือทีมงานนะครับ อ้าวผู้ใดว่านี้ไหสบายดีสวัสดีครับเป็นการเจอกันในรอบหนึ่งปีเนาะมาสบายดียินดีตอนรับสู่เมืองนองเด้อน้องไา้นัดกันใ้ว่าผมจะมาเจอพี่ที่นี่ก่อนในสุดท้ายไอ้ได้ไปเจอผมอยู่ไทยก่อนแม่ละมิใช่นั้นแล้วครับผมทําตามสัญญาเราไอ้ว่าสักครั้งหนึ่งผมตรงเลยมาสัมผัสเมืองบรรยากาศบางไนเป็นยังไงประทับใจบ่มาเมืองนองอันนี้คือผมนะผมถูกปลูกฟังจากการฟังเพลง ขอยิบยกบ,บทเพลงเพลงหนึ่งที่ผมดูอยากค่คายยูนาเนาะขอกก่าวถึงเพื่อนได้ไหมได้ได้เพลงอ่าเซรานอง สีละน้องเนี่ยจะจะเห็นพวกนี้ในเอ็มบีของเขาใช่ไหมแม่ละจะมีภาพบรรยากาศเหล่านี้แม่ละเราเราเข้ามานํเสีละน้องเนี่ยมันผมเคยได้ยินจากเสียงเพลงแต่ไม่เคยได้มาสัมผัสตัวจริงอ่าไม่ใช่แล้วแล้วครับมือนีครับได้มาเห็นตัวจริงแล้วครับเดี๋ยวจะลงไปใกล้ๆไปสัมผัสเบื้งใกล้นอกนอกเหนือจากเบื้องอันนี้สิ่งที่ผมอยากดูครับไอตุกเฮียผมเบื้องคลิปไอตุกแต่ละคลิปโอ้ภาพไปมองนั่นมองนี่ไปเบื้องผู้นั่นผู้นี่ในชนบทผมอยากไปแบบนั้นครับไปได้ไหมได้โมมีปัญหาโอเคครับน้อง้ายจะไปแบบ คเดี๋ยวบางทีไอ้บูจื้อได้แหละมันไล่มันไล่วิดีโออยากไปหมู่บ้านที่ชนบดที่ไอ้ไปตำเขาตำน้ำไปแต่ละหมู่บ้านชนเผ่าแต่ละชนเผ่าต่างๆอยากให้ไอ้ภาพไปยังสั่นได้ได้ได้โอเคเนาะเดี๋ยวประทับใจแน่นอนเดี๋ยวพาไปอีกแน่นอนสัญญาแล้วอ่าผมเพียนจะอยู่อยู่ในวายได้บ่เท่านั้นแหละได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปครับไปบ่ได้มาพู้เดียวเนี่ยศิลปินดังก็มาด้วยโอ้ มื่อนี้มีศิลปินดังเดินทางมาเที่ยวเมืองนองหรือว่าแกงอลองครั้งแรกเลยพี่น้องนี่พิ่นเดินทางมาครับมากับภรรยาภรรยาเนาะโอ้มากับ้อมภรรยาลถรถไส0ื่กิถแกสองมื่นกิรถไทแกนักหาหมื่นเกีรถแกแกนัก สามพันตัวสามสิบราคาไเห็ดไปครับไปครับนะครับเอนแค่เดียวเอาแค่เดียวนะครับเมื่อนี้เขาต้องขอบคุณนะครับสำหรับคนที่นำผ้าเขามาย้อนหูจักซื้อกันเลยเด้ินะครับย้อนหูจักซื้อกันเดี๋ยวให้เพื่อนให้เพื่อนรายงานตัวเองนะครับว่าเพื่อนซื้อว่าไอ้ยังมา สบายดีสวัสดีครับผมเบาตุกวิถีลาวเด้อยินดีต้อนรับไอพี่เพื่อนสู่เมืองนองอีวิเลยเนาะเป็นตัวจริงเสียงจริงแล้วไม่ได้ยินแต่เสียงเพลงเจ้าไอไผ่โบเน่จีได้อยู่ได้แน่นอนยินดีต้อนรับสู่เมืองนองเด้อเนาไอพี่เพื่อนเนาะทั้งภรรยาเพื่อนพร้อมเป็นยังไงเดินทางมาเที่ยวเมืองนองครั้งแรกบอกได้เลยว่า เป็นทริปที่ตื่นเต้นสุดๆ,ๆนะครับเพราะว่าหนึ่งละบบเคยขี่รถจักรมาแบบนี้นะครับเป็นเจเลยนะแบบ,แบ,บสุดยอดนะครับต้องขอบคุณบาวตุกหลายๆนะครับที่ให้เกียรตินำพาเฮามายินดีนะครับทุกสถา,านที่โดยเฉพาะที่แห่งนี้ครับเป็นที่ต้องบอกว่าเป็นที่สุดท้ายเป็นยังก็คือบอกว่าเป็นที่สุดท้ายเพราะว่าสะพานที่ห้าสิบไปเบิองเนี่ครับเป็นปีสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เห็นนั่นแหละนะครับเป็นปีสุดท้ายที่เราจะได้เห็นปีต่อไป ใครมาก็ไม่ได้เจอแล้วมีแล้วเพราะว่าสีเป็นทีเป็นสะพานปูนแล้วสะพานปูนแล้วอยู่ทางด้านลุ่มด้านลุ่มไปด้านล่างคนนะครับทีเป็นสะพานปูนแล้วเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอ่าเบิ้งตัวนี้ส่วนตัวนี้นะครับจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนเบาตุกขี่น้ำพาเข้าไปไปเลยครับไปไปเลยสะพานน่าจะมีความยาวประมาณสองร้อยสองร้อยสิบกิโลเมตร โอ้เข้าที่จำได้เลยเท่าที่จำได้ประมาณนัณ้นซึ่งใส่คนสร้างเลยสองร้อยเจ็ดสิบเมตรใส่คนสร้างใ,ส,ใส่คนสร้างนะไม่มที่ไม่ที่ใส่ก็เป็นไม้ที่พี่น้องชาวบ้านตัดมาครับเป็นไม้ไทยเป็นไม้ต้นน้อยนะครับทีเพิ่นเอามาเห็ดเป็นสะพานมามาเบิรงกันครับมันจะเป็นกิดกุ้งอย่างนี้มีประมาณคิดสามกุ้งกุ่มหนึ่งน่าจะเป็นมีประมาณมสิบสิบกว่าคน ในการสร้างคนนึงเป็นตุ๊กใส่ร้อยเปดสิครัมไม่น้อยไม่ใหญ่ร่วมกันโอร่วมกันแค่นั้คนสร้างเนี่ยประมาณสองร้อยปลายกคนโอ้โหคนมาสร้างภายในมือเดียวมือเดียวเล้ยงเลยไหมเส้นเลยนี่นะอ่ามือเดียวเส้นเลยมือเดียวสร้างมือเดียวครับสร้างมือเดียวอ่าต่อทุกครับสร้างมาจากปีแล้วครับอันนี้ปอแมนจากปีละปีต่อปีอ๋อเฮ็ดปีต่อปีปีต่อปีราคาน้าท่วมมากกับือพังกันปอ่าเดือนสิบ ซีดเอสฮาเดือนสิบสองนี่ก็คือน้ำมาแล้วก็มันก็จะพังไปเลยอพังพังไปเลยแล้วก็เข้าวจะใช้เรือเรือข้ามอยู่ทางด้านด้านเทิงนั่นนี่ที่เรือข้ามนี่แหละเป็นย่รุ่นมากกับมาสร้างไหมไม่แหละออันนั้นแหละสายที่็จะเจ้าถ้ามีสะพานไม่อ่าอยู่ทางด้านลุ่มได้ด้เอาเนมไปเขาจะเห็นว่าอ๋อในเน้นเสาโตมอรยู่นนั่นแหละเสาโตมอนั่นนั่นแหละถ้าเข้าสร้างตัวนี้เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะบุมีละพอมันได้ใช้ทรัพยากรใช้เงินใช้อย่างไรอ่า ใช้ทำลายธรรมชาติหลายเนี่ยเขาจะเยลยแบบอย่างนั้นแหละมานะเขาจะมีจุดท่วงนัดจุดอีกอย่างไม่ได้จุดเออเวลาเราเอาคนมันคนเองต่างข้ามเขวก็มีเอาหอมีไส้ท่วงใหม่ที่ใส,ส่ครับอันนี้สร้างมาจากอ่อไม้เหนีย่ยงนอกตัวไผ่เนาะไม้ไผ่อไไเอาตีร่วมเป็นไม้ไผ่เลยแหละไม้ไผ่ มีร่วมเป็นไม้ไผ่ข้างหน้าลูกมจะเป็นไม้ไม้กลมไม้่คมไม้แข็งไม่คมไม้แข็งไม้เนื้อแข็งจนสามารถล่องรับรถหนักๆได้ครับพี่น้องครับสามารถล่องรับรถหนักๆได้แก้มันสบายแก้มันแก่เขาเนาะสามารส่งตันได้สบายได้สบายน้ำตาลงานเป็นสบาย เบื้งบรรยากาศคุณน่ำครับเข้าเห็นบรรยากาศเบิ้งบรรยากาศพร้พอมมาเออ่นี่ตรงนี้นะครัคบตรงนี้นี่เอ้อมาแกงหินแกงหินตรงนี้เอ้อมาแกงหินแล้วก็เล่าขเขาแบบกแกงแกงข้ามาแกงคืกแกงอแจ๋งคือเจ๋งที่นี่เป็นลุงเป็นโบแล้วก็นี้บอกชาวบ้านอย่เอมาหาเยื่อเยื่อคือเอาเมฆโปเยื่อเมฆโปลุงไปตั้งตามบิ๊กแล้วก็แกงไป อาิธรรมชาตร่เทจริงยทีเราก็ไ uh, ด้ไซ้เครื่องดักปลาที่เราเปดซอสเป็ดือเป็ดนนะางในทำลายธรรมชาตรนี้ก็คือเจาเปาอยู่กับธรรมศาตรอ่ธรรมชาตรนี่และ่ธรรมชาตรือเทจริงเลยเข้ามากับผู้มากับผู้รู้จริง งานเป็นข้างหน้าเลยเหมือนกับกเป็นคู่ฝ่ายจะเป็นงานเท่านเหมือนกับเป็นคู่ฝ่ายและนี่บอกนี่แหละตอนตอน,ตอนเวลาน้ำขึ้นเนี่ยเจ้าจะหาหาบ่อนสำหนดเวลาเวลาเจ้ามันสร้างสวน,นแวต่ปัญหาบนหุ่นเพื่อเอาไม้ไม่ค้ำนะดดค้ำไว้<อ>ให้มันอยู่อันนี้ก็คือสร้างตามแนวตัวเก่าตัวทุบปีท้องทุกปีนี่แหละถ้จะรู้เลยว่าเออยุคนี้ก็คือยุคที่เราต้องต้องเฮ็ด ตามเบ็ดนี่มันมุดจะลุ้มเนี่ตามธรรมดาธรรมชาดที่ชาวบ้านจะเห็นเตาปูพักปูนิดหนึ่งนะจ๊ะแล้วน้ำมันลึกขนาดไหนน,น้ำมีบ่ความลึกของน,นอ้ำลึกหลายเจาะเป็จุดนี่เลยเป็นปักเสมนโอ้มองนี้เนาะน,นันน่นแหละคือพอสาม,มารถที่พ์ปากเข้าว่าอะไรที่ถอคือเข้าที่เข้ามาอยู่ที่สามารถที่มอเตอร์ไซค์เรือทางนั่นแหละสบายเลย โอ้นั่นปีตาชมวิวได้เนอะลงนั่งได้ได้สบายแต่จเห็นจะจะบันไดโลงไหมอันนี้บันไดข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็น่าจะมีอันนี้มันลงแห้งแล้วนี่นันแต่ก่อนมันจะบริเวณแห้งป่านนี้กินตามธรรมชาติโดยแค่กินเสียดายที่เรามามันหนาวมันไม่ร้อนนี่แหละถ้าร้อนมันจะได้เล่นน้ำมีผู้คนหาป่าแม่รณะได้บ่แถวนี้บอกน่มีคือกันเออ ตัวลายจำยันเล้งๆเล้งๆคนนี้อันนี้นีกจะจะเริ่มทยอยลงมาขอขอเป็นขั้วหูอีกอันนึงนะครับว่าระวังฝากน <IS> <X ata> ี <stop> ik, link, okay. okay. hm. okay. ่ก okay. okay. ็ฝากนี่ก็คือชนเท่าเดียวกันแม่แหละเป็นเป็นจะเป็นช้นเท่าเดียวกันเลยฝากนี้ก็จะมังกรข้ากนี้ก็มังกรแต่ว่าถ้าเข้ามาเที่ยวนี่เขาจะได้เห็นหนึ่งก็คือได้ชม ขัวไม้แกงอลองนี้ะสะพานไม้แผ่แกงขลองที่ยาวที่สุดในประเทศเราซึ่งว่าสร้างขึ้นใน1วัน 1>, 1วันเสร็จใน1วันเซ็จภายในมือเดียวแม่แหละและ้งก็สร้างปีละข้งแม่แหละการที่สร้างะสะพานไม้แผ่แกงอลองนี้ก็คือต้องได้ใช้ความสามคัคคีเป็นจิน้นเ่อนใจเดียวเวลาสร้างปุ๊บขาเจ้าจะอาศัยขัวแกงอลองนี้ในการสัญจรไปมาหรือว่าการคมนาคมขนส่งอย่าง,งต่างตสินค้าที่ออกไปขายอยู่ทั้งด้านนอกแล้วกรจะมีการเก็บ เสียภาษีก็คือเสียค่าไปกับให้กับชาวบ้านก็คือจะมีคนยามอยู่ทางด้านเพิงออ่า oh, <thank> แล้วชาวบ้านที่มาสร้างนี่นะต้องร่วมกันกินน้าําสาบานก็คือกินน้ําจากซีระนองนี่ oh. ถ้าไปเอาเงินเมตรตะกรี้หนึ่งบาทหนึ่งก็จะมีอาเซียนไป oh. อ่านั่นคือกฎของสุดเผ่าขอเจ้าที่ตั้งขึ้นมา oh. เพื่อให้อ่าข้าศึกมาแล้วกับเป็นสิ่งที่ว่าดึงดูด จิตใจหรือว่าเป็นพ่อหรือว่าเป็นที่ยึดเนี่ยคืออะไรเนี่จิตใจคุณเจ้าเขให้คุณเจ้าว่าทำพิษเฮ็ดพิษลากไปพี่เฮ็ดพิษที่มีอาพิษไปประมาณนั้นคุณเจ้าจะมือที่คุณเจ้าว่าสร้างแล้วปุ๊บหลังจากนั้นตื่นสมาหล่ะคุเจ้าจะมีพิธีนีคือข้ามเป็นจะมีเม็ดเอื่นมาบวงสรวงบวงสรวงว่ายบวงสรวงแล้วก็เอิ่นไล่ซื่อกันอื่นไปกินน้ําสาบานในนั้นอยู่ในนั้นแหละแล้วสรุปปีหนึ่งปีหนึ่งนี่น่าจะประมาณได้ประมาณร้อยร้อยปายกว่าล้าน ถ้าตนุนเงินไทยก็ประมาณ2องเซนปลายกว่าบาทหรือ 2, ว่า2องเซนและเขาจะมาแบ่งกันหรืออย่างมันมีประมาณ200กว่าคนก็คือจะแบ่งกันเลยได้เท่าไหร่ก็แบ่งกันเลยก็แบ่งกันอะไอันนี้ก็คือข้อมูลเล็กๆน้อยๆครับครับอ,อาทิตยครบเนี้ยครบเนี นี่ครับเป็นความหูอีกแบบหนึ่งนะครับที่ผู้บ่าวพูดด้มาเห็นโดยเฉพาะการเฮ็ดสะพานเนี่ยนะครับทาจากไม้เนี่ยโดยเฉพาะไม้แต่ละลํำบ่มีลใหไงนะครับแต่สามารถรับน้าหนักได้ถึง2-3ถึงาตัน2-3ถึงตันนะครับรับน้าหนักได้ถือว่าเป็นวิศวะแบบเขาเขาเรียกว่าวิศวะแบบสมัยเก่าแบบสมัยเก่าเลยแบบโบราณสมัยเก่าแบบโบราณปัญญาชาวบ้านปัญญาปัญญาแบบชาวบ้านนะครับใส่ใส่ผู้เัมญาชาวบ้านมาต่อไป แมเนแมเนดันห้องกันไหนเนาะเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับถ้าหากว่าเอ่อความแข็งแรงบ่พ่อนะครับคงจะรับน้ำหนักได้ถึงขนาดนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นปันปนญญาที่ปองเวงไงนว่าสืบทอดกันมาเนาะสืบทอดกันมาจากรุนสู่รุ่นเลยลก็เสื้อว่านะครับสะพานแห่งนี้ครับจะเป็นสะพานประวัติศาสตร์ที่เราจะได้เห็นปีนี้เ<ม>พื่อนบอกว่าเป็นปีสุดท้ายที่ห้องตีนูที่ห้องตีด้ไม่หยนอดอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า ปีต่อไปนะครับจะได้ใช้สะพานปูนนะครับถึงอิฝพานโนนที่เขามองไปกระเทียนตัวมอเป็นตัวมอนี่คือความหลุดทีบเบาตุกเป็นบอกกูฟังนะครับน่าจะประมาณนั้นแล้วก็ขัดเสาบ้างก็จะได้เที่ยวเส้นตัวนั้นมันจะเป็นเส้นเส้นตัวนั้นเป็นเส้นทางคูจิมินที่อ้อมมานี้เหมือนกันแหละอ้อมตัวนี้ก็ได้ก็จะเข้ามาในหมู่บ้านในมาตัวนี้ก็คือจะสามารถมาเที่ยวสะพานไม้ไผ่นี้แล้วก็เที่ยวซุ้มธรรมศาตร์ถ่ายรูปถ่ายยางเซลฟี่เป็นที่ระลึกในการเดินทางมา แล้วก็เข้าเข้าไปในหมู่บ้านเข้าก็จะเจอกับการวิถีชีวิตการตํำเข้าตํำน้ําต่ำเข้านี่ก็ส่วงเสาแล้วก็ส่วงแรงอ่าแล้วก็จะมีการทอผ้าซึ่งทอผ้านั่นก็คือเจ้าอิงตามเวลาว่างในวันบางๆตัวอยยางมามาแต่ให้แต่หน้าแต่สวนมัพระเจ้าก็จะต่ำกลางคืนต่ำตอนเลงอิงตามเวลาว่างของพระเจ้าอันนั้นก็คือเราจะได้เห็นทางด้านในคนแตไอเสื้อยังสิกระบอกตัวไอเสื้อวัดสะท้าตัวนี้สิ่งดูตลอด ไอโบอลูไอโบอลูนะแต่อาคิดว่าพี่น้องเช่าบ้านอลองตอกสร้างสภาพานีนนนไปตลอดแม่เลยในความสอคิดอีกมุมหนึ่งก็น่นาจะจะได้สร้างเพราะว่ามันเป็นเล่นมาอมของเมืองนองอถ้าไปมาก็ต้องมาจุดจุดนี้ปึนเลนนะเทื่ยวชมธรรมชาติมืองขอไม้แกงองลอง แต่ในเพื่อนก็ยจงพิจารณาอยู่เพราะว่าทางขั้นทึงเพื่อนกัทางเจ้าเมืองเพื่อนกัมีเพนไปอยากให้สะพานไม่พ่ตัวนี้นี่คงไว้อยู่แต่ว่าซีฮ็ดอย่างไรเปรียบว่าเฮาเขได้ไซ้ทรัพญากรือว่าฟัดทูดิฟให้มันทุกปีทุกปีซิ้นเบทุกปีนะเพื่อนก็มีเพนคิดอยู่ว่าจะสร้างเสาโตโมอียังโมเแบบบยกขึ้นบ่ให้มันสูงบ่อีย่างนะเพื่อนก็นกำลังวางแผนกันอยู่แต่ว่ามันต้องได้ไซส์งบประมาณหลาย อยู่เอาอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันตอนนี้ครับเข้าเบิ่งความสวยงามของสะพาจจนขามยัก่อบ้านอลองบ้บนแกงกับบ้านอลองบ้านแกงอลองน้ำแข็งไปทีมงานมาเบิ่งตู้เย็นเบอร์ห้าพี่น้องทางลุงผมกำลังกินตัวงามแค่เปิดเบิ้งเฮ้ยทางเทิงกำลังอ่ะดังไฟนึงเข้าพี่น้อง บางน้ำเต้าภาษาบางกองอรวยบ่ะรวยอรยอรวยอรวยอรวยอรยนุาตนะครับเด็กๆอสบายดีสบายดีเดีวื่อยางท้น่ะลิสติกลิปสติกลิปสติกนี่เป็นห้องครัวของเพื่นบกม่ละห้องครัวขออนุญาตนะครับเขาไปเบรงลดไอ้ทุกมาดูล้่ะนี่อ๋อดูแล้ว เท่าลึกล้าน้ะจำเลยละยืนกันจะค้นอยู่กันจะคนถามเพื่อนถามนันต่อเพื่อนเนี่ยจะคนนี่อยู่อยู่น้ำกันเนีย่ยยู่น้ำกันจะคนหลายคนปะหลายจคนจะคนทอดสิบคนสิบคนปะ <c oughs> ส่วนหลายเซียนขาเจ้าจะบกุกเขยนั่นดรอเ,เอาป้องเงี้ยแล้วซื้อนมมากินเด้อไปกินน้ำกันเด้อขอบใจเด้วยมาดิ ซื้อขนมมาปั่นกันกินได้เยาส่น้ำสร้างโอน้าน้ำาน้ำเอน้ำน้ำบาดาลแล้วก็มันจะเป็นน้ำลิ้นน้ำนี่บโทผ้ากับเจ้านี่นี่ละประมาณนี่ละ บัได้เดินทางมาสัมผัสวิธีชีวิตของชนเผ่ามังกงดนแล้วพี่น้องเนี่ยจะเห็นข้าสิบเดี๋ยวพาไปรวยไปว่านมักน้ำเต้าตู้เย็นเบอร์ห้าเยน็นเย็นตลอดเลยนะ่ยยามฮอนอาการฮอนกับเยน็นเอาไปเซเียบีเอาปะ อร่ยอร่อยสร้อยเอาเดี๋ยวบาพูดข้าวใช่ไเหมือนจะพูดแบ่กีจามาอาครับเบิ้งให้เตรียมพรีเลยสัมผเสบรรยากาศกับครูบแจ้งอลองแจ้งนี่เลยเบิ้งหมูเบิ้งไก่เบิ้งสั์เลี้ยงเขาจะป้ยขอบคุณูบาตุกครบาาท่มานตมรรยากาศเนาะบรรยากาศับเอ้าคลินี้ทลครับพี่น้ครับลน่แท้ เด้ำเือนเบ่เพิ่อนกันอยู่นั่นโลดหนาวมันหนาววันนี้มันหนาวแห้งเลยหนาวฟิงเดดเนาะหนาววะสิงห์สิงไอืมสิงห์สิงไพรหนาววะอ้าวไหมเลยบ่นี่เอาแล้วคือว่าหากระเมื่อนี่มามเลยบ่ลงข้างลมทางลมทางไหมเลยเนาะอ่าวพ่อหมอนีมาเจอพ่อจานมา ยินดีต้อนรับสู่บางนองเด้ออาจารย์มากก็เลยระวังมะพร้าวนะจารย์มันหล่นเบือไหร่ล่ะแน่แต่ก้านไม่แนงแต่ก้านมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับอู้อัศจรรย์แห้งครับบ่เคยเห็นแบบนี้บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นนีครั้งแรกเนาะครั้งแรกเลยครับครั้งแรกไม่ซีดเลยที่เป็นแบบนี้ครับบ่เคยเห็น โอ้ยขอบคุณบาตุกเรื่อยๆครับยินดีครับยินดีครับน้ำผ้าน้ำทางดีเลยเดี๋ยวตุกจะพาไปหลายๆหมู่บ้านในที่เห็นไปล่องเรือครับถ้าจะไปทางตาวยก็พาไปสูบกอกสูบกอกสูบกอกไปไว้จังหวัอ่ามันจะเป็นลักษณะคือกระบังบังซาเป็นบังไม้ไผ่กระบังไม้ไผ่ส่วนเผ่าทางตา้ยเขาจะมักสูบสูบกอกกันทางนั้นวิถีชีวิตจะแตกต่างทางนี้จะบุูบกอก เดี๋ยวท่านจะสุบเกาะนะเด็เริ่มไปตักน้ำเลยเนี่ยนะท่านน้นเริ่มไปแล้วน้ำเต้าเต้าเปนน้ำเต้ากัน้ำเต้าอร่อยอรวอยอรวยเริ่มไปแล้วนะอรวอยอรวอยอรวอยอรวยไปเข้าหมู่บ้านจังหน่อยเดี๋ยวพาไปเบิ่งบอเขาจะตักน้ำไป สังเกตจังง่ายๆบ้านบ้านดั้งเดิมอันนี้คือบ้านดั้งเดิมโบราณคือก็จะเอาไม้ไผ่อ่าไม้ไผ่ไม้สังไผ่ไม้อย่างต่างๆแล้วมาซับฟากแล้วก็แอบปูทางนั่นเถิงลุ่มกับสซดที่โซดทั้งข้างบนทั้งล่างทั้งข้างทั้งเอวครบมัดอันนี้เป็นเฮือนนอนไปเบ่งเงินบนในคกนี่ยอันนี้คือคกบนนี่แหละ นั่นแหละโคกตำเข้าเบิ่งความมาการใส้งานผ่านการใส้งานจากดุลโดุลจนเลื่อมมากๆเลื่อมมองๆซากนั่นโอ้ซากมีทุกขนาดติอันนี้เขาเอิ้นว่าถ้าภาษามังกรเอิ้นว่าตรปันตรปันตะปันแล้วโคกอันตรีละซากประมาณนั้นโอ้ความรูแน่นแห้งมาตกกับสมเลียวที่เป็นยูทูบเบอร์ซื้อได้ตะปันอันตรี งามนะเฮือนเนออดุงนิ่อลรือนูดุงนูดุงแปลว่าเฮือนโอ้ดุงดุงดุงงามใช่ไหมดุงงามกะดุงอ้อโอดุงออแม่นป่ะดุงอ้อไออ่ำดงยาวเราว่าเฮือนเฮือนบุญได้งามเฮือนเราแล้วโอ้ล่ะดุงออดุงออ อบเลยสังเกตบ้างว่าในโนบทนี่โนลายนี่เขาจะเห็นเฮงืนสซ้ากับเจ้านี่ติดติดกันและจะบมีหัวคันเขตเดน่นพยักปุ๊กกระปุ๊อาศัยอยู่ห่วมกันเลยประมาณนี้นี่แหละผ่านเวลาหลายฟ้าหลายปีกับเ้าจะจะทอนไม้เฮงือนไม่ซานอ่าจากการขายมันต้นอ่ายีหยังต่างๆและเจ้าก็จะเอามาทอนซื้อไม้ว้เก็บวบเก็บไว้ไวไวหลายๆล,ลายปี ໄປແລ້ວເຂົ້າເຈ້ອຸກເຮືນັງຍ